สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเด็ดประเด็นรอบวันกับดิฉันปิยพันธ์พินทองนะคะ วันนี้ค่ะเป็นโอกาสพิเศษนะคะที่เด็ดประเด็นรอบวันของเรานั้น ได้มาที่สถานเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทยค่ะเพราะเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันสำคัญนะคะ เป็นช่วงของเวลาวันมรดกยุโรปค่ะ ซึ่งเป็นประจำทุกปีนะคะ ที่สถานเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทยได้จัดงานขึ้น งานนี้ไม่ได้จัดขึ้นแค่ประเทศไทยนะคะ จัดขึ้นทั่วยุโรปเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะท่านทูตนั้นก็ได้เปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปรวมถึงนักท่องเที่ยว ได้เรียนรู้วัฒนธรรม รวมไปถึงเรียนรู้ถึงศิลปกรรมในการอยู่อาศัยนะคะของชาวฝรั่งเศส โดยเปิดบ้านท่านทูตให้เข้าชมค่ะบรรยากาศภายในงานจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ วันมรดกยุโรปในประเทศไทย สถานเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทย เปิดทำเนียบเอกอัครราชทูต หรือที่พำนับท่านทูต โดยเฉพาะส่วนที่ใช้ในการต้อนรับบุคคลภายใน และภายนอกที่สนใจเข้าเยี่ยมชมเนื่องในวันมรดกยุโรป งานดังกล่าวจัดขึ้นทุกปีทั้งในฝรั่งเศสและในต่างประเทศ สำหรับในปีนี้ทำเนียบเอกอัครราชทูตได้เปิดให้เข้าชมในวันอาทิตย์ที่ 21 กันยายน 2557 ที่ผ่านมา ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา สถานที่ดังกล่าวนั้นตั้งอยู่ที่เลขที่ 35 ซอยเจริญกรุง 36 หรือถนนแบรส เขตบางรักกรุงเทพมหานคร ติดข้างโรงแรมโอเรียนเต็ล วันอันสำคัญดังกล่าวนี้มีมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 1927 ในประเทศฝรั่งเศส ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์ของสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนกันยายน โดยหน่วยงานของรัฐทั้งในประเทศฝรั่งเศสเอง และในต่างประเทศเป็นผู้รับผิดชอบในการจัดงาน ทั้งนี้มีวัตถุประสงค์ในการเผยแพร่ความหลากหลายของสถานที่สำคัญต่างๆ ซึ่งมีอยู่อย่างเป็นจำนวนมาก จนถึงปัจจุบันหลายประเทศในยุโรปได้นำรูปแบบการจัดงานดังกล่าวไปใช้ในชื่อวันมรดกยุโรป ในวันดังกล่าวนี้ผู้ที่จะได้เข้าชมจะได้เยี่ยมห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่ ห้องรับประทานอาหารที่ตกแต่งประดับประดาพร้อมรับแขกมาเยือนบนชั้น2ของทำเนียบเอกอัครราชทูต รวมถึงพื้นที่ใช้สอยที่ใช้ต้อนรับแขกสำคัญสำคัญที่ชั้นล่างของอาคารเดียวกัน พร้อมกันนี้ได้จัดนิทรรศการภาพถ่าย ซึ่งยังสามารถเข้าชมได้ที่สถานทูตหลังใหม่ ซึ่งเพิ่งเปิดทำการภายในนอกอาคารเก่าอีกด้วย รวมถึงผลงานชุดแสดงฮิปโปโปเตมัส หลากหลายสี ซึ่งจะเรียงรายอยู่ในสวนของทำเนียบเอกอัครราชทูต โดยมีเจ้าหน้าที่ของสถานทูตเป็นผู้นำชม และตอบข้อสงสัยแก่ผู้เข้าชมตลอดทั้งวัน วันมรดกยุโรป 2557 ประเทศที่เข้าร่วมมีถึง 50 ประเทศค่ะ รวมทั้งรัฐอิสระด้วย คำว่ามรดกในที่นี้เรารวมถึงสิ่งที่มีคุณค่า ถือว่าเป็นสมบัติของชาติ ไม่ว่าจะเป็นมรดกทางวัฒนธรรม อุตสาหกรรม สถาปัตยกรรม รวมไปถึงประวัติศาสตร์ และการคมนาคมด้วยค่ะ โดยจัดขึ้นนะคะทุกวันเสาร์อาทิตย์ที่ 3 ของเดือนกันยายนของทุกปี ในปีที่ผ่านมานั้นในประเทศฝรั่งเศสค่ะ มีผู้เข้าชมมากกว่า 12 ล้านคนทีเดียวนะคะ สถานที่ก็อยู่ที่ประมาณ 150,000 แห่งที่เปิดให้เข้าชมค่ะ ในปีคริสตศักราช 1984 ได้เริ่มจัดงานวันมรดกวัฒนธรรมค่ะ ผู้ริเริ่มนั่นคือนายมาร์คลอง รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมฝรั่งเศส ในยุคนั้นนะคะสำหรับปีคริสตศักราช 1991 ก็ได้เสนอโครงสร้างต่อสหภาพยุโรป โดยใช้วันมรดกทางวัฒนธรรม ของประเทศฝรั่งเศสเป็นตัวอย่างค่ะ และต่อมาในปีคริสต์ศักราช 2000 ประเทศฝรั่งเศสนั้นได้นำรูปแบบงานนี้มาใช้เป็นครั้งแรก แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะคะ จากวันมรดกทางวัฒนธรรม มาเป็นวันมรดกยุโรปนั่นเองค่ะ และปีต่อมาค่ะ ถัดมาอีก 2 ปี คือปีคริสต์ศักราช 2013 นับตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช 1984 ที่จัดงานวันมรดกทางวัฒนธรรมนะคะ ซึ่งเปลี่ยนชื่อเป็นวันมรดกยุโรป งานนี้ก็จัดขึ้นเป็นปีที่ 31 แล้วค่ะ ในประเทศไทยทำเนียบเอกอัครราชทูตฝรั่งเศส เปิดให้เข้าชมในวันอาทิตย์ที่ 21 กันยายน 2557 ที่ผ่านมานะคะ ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกาค่ะ สถานที่ดังกล่าวนะคะ ก็อยู่ที่ถนนแบรสเขตบางรักนั่นเอง ในวันดังกล่าวค่ะ ก็จะสามารถเยี่ยมชมห้องนั่งเล่นนะคะ ขนาดใหญ่ ห้องรับประทานอาหารที่อย่างที่เห็นค่ะว่าการตกแต่งนั้นตกแต่งประดับประดานะคะ ไปพร้อมกับการที่จะมีแขกมาเยือนบนชั้น 2 ที่ทำเนียบเอกอัครราชทูตหลังเก่านั่นเองค่ะ รวมถึงนะคะก็จะมีชุดรับแขกสำคัญสำคัญด้วยในชั้นล่างค่ะ ซึ่งจะมีโซฟาเพียบพร้อมนะคะ ประดับประดาไปด้วยโซฟาสีแดงนั่นเอง สำหรับทำเนียบเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสในประเทศไทยหรือว่าที่พำนักท่านทูตสร้างขึ้นตั้งแต่ต้นปีศตวรรษที่ 19 ค่ะ เป็นตึกโรงภาษีเก่านะคะ ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมที่ได้รับอิทธิพลสิ่งก่อสร้างยุโรปในสมัยนั้นค่ะ ในปีพุทธศักราช 2401 ซึ่งตรงกับคริสตศักราช 1858 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ส่งให้กงเดอกาสเตโน ตัวแทนทางทูตของฝรั่งเศส พำนักชั่วคราวอยู่ทางฝั่งซ้ายของแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ หลังจากนั้นก็มีการลงนามในสนธิสัญญามิตรภาพ และการค้าขายกับพระเจ้านโปเลียนที่ 3 เมื่อปีพุทธศักราช 2398 และในปีพุทธศักราช 2418 ซึ่งตรงกับคริสตศักราช 1875 คณะทูตฝรั่งเศสนะคะที่มาทำพำนักถาวร พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงพระราชทานที่ดิน และตัวอาคารแก่รัฐบาลฝรั่งเศสด้วยในครั้งนั้นค่ะ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2468 ซึ่งตรงกับคริสตศักราช 1925 มีการจดทะเบียนที่ดินในนามของรัฐบาลฝรั่งเศสรวมทั้งสิ้น 4 ไร่ 2 งาน 86 วา ตลอดเวลากว่าศตวรรษนะคะ อาคารที่อยู่บนที่ดินแห่งนี้นี่ก็เป็นที่พำนักของเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสตลอดมาค่ะ ที่พำนักดังกล่าวนะคะมีปัญหามาตลอดทั้งในเรื่องของความชื้น ซึ่งทำจากไม้ สีและวัสดุก่อสร้างต่างๆนี่ชำรุดอย่างรวดเร็ว หลังอาคารก็มีสนิมง่ายด้วยนะคะ ห้องต่างๆยังมีอุณหภูมิที่สูง และบางช่วงก็จะมีปัญหาเรื่องของน้ำท่วม ช่วงปีพุทธศักราช 2451 ปีแอร์ เดอมาเลดี ซึ่งเป็นรัฐมนตรีท่านหนึ่งค่ะ ได้มีความคิดที่จะย้ายที่พำนักไปที่อื่น แต่สถาปัตยกรรมอันสวยงามของบ้านหลังนี้และทิวทัศน์นะคะ ซึ่งสวยงามของฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานี้ก็ทำให้เปลี่ยนใจไปนั่นเองค่ะ ในปีพุทธศักราช 2543 หรือว่าตรงกับคริสต์ศักราช 2000 มีการซ่อมแซมครั้งใหญ่โดยสถาปนิกฝรั่งเศสค่ะ ซึ่งมีการศึกษาและก็ออกแบบสมบัติแห่งชาตินะคะ แล้วก็ดูอย่างถี่ถ้วนแล้ว โดยรื้อส่วนของส่วนประกอบที่เป็นไม้ ซึ่งปลวกขึ้นออกทั้งหมดนะคะ และเสริมโครงสร้างให้กับตัวอาคารที่เป็นอิฐและปูนที่หมดสภาพไปแล้ว เพื่อที่จะเพิ่มระบบป้องกันปลวกขึ้นค่ะ ตัวอาคารหน้านะคะก็หันไปทางแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเนื่องจากว่าสมัยก่อนนั้นเส้นทางการสัญจรใช้ทางเรือเป็นหลักค่ะ ที่ถนนเจริญกรุงสร้างขึ้นในช่วงปีพุทธศักราช 2404 ถึง 2407 ภายในทั้งสองชั้นของบ้านนะคะเป็นห้องรับรองขนาดใหญ่ ผสมผสานความเป็นไทยและตะวันตกได้อย่างลงตัวค่ะ ซึ่งเชื่อมไปกับห้องรับประทานอาหารห้องเล็กๆ ซึ่งมีเพดานซึ่งเป็นทรงโดมนะคะ เดิมห้องอาหารนี้เนี่ยเป็นสีขาวและขัดออกเพื่อที่จะเห็นสีไม้หลังเก่า ชั้น 3 ก็เป็นห้องนอนและห้องทำงานของเอกอัครราชทูต ทุกห้องเชื่อมโยงกันค่ะ แล้วก็เชื่อมกันอย่างเป็นระเบียบ ด้านหน้าตึกก็สามารถรับลมแล้วก็ชมวิวของแม่น้ำเจ้าพระยา และพระอาทิตย์ตกได้เป็นอย่างดีค่ะ ในวันพรุ่งนี้เราจะพาเยี่ยมชมบรรยากาศภายในงานกันต่อ รวมไปถึงที่สำคัญ ติดตามการพูดคุย รวมการพูดคุยของพณท่านเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทย อย่าลืมติดตามชมกันให้ได้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ